โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดฟรีกันนะครับทุกคน ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็สำหรับขั้นตอนนี้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับ ทุกคน โอเคนะผมก็กรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับรหัสโค้ดวันนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นรหัสโค้ดนี้เลยเป็น VIP RH RH แล้วก็ KP 2นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวกดทดสอบไปเลยนะครับทุกคน โอเคได้ก็สำเร็จนะครับ ทุกคนวันนี้ได้มา6บาททุกคน ถ้าใครได้ก็คอมเมนต์กันดูเข้าไปเช็คที่บัญชีกันอีกนะครับเปล่า นี่เลยนะครับ ตรงไฟของเหลือนะครับ ทุกคนเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ